ช้แล้วหนังเหนียวกล้าหาญ
พี่ทีคะแล้วเลขอะไรเหมาะกับนักแข่งรถคะ
โอ้โห เลขที่เหมาะกับนักแข่งรถนะครับ ผมว่าต้องผสมหลาย ๆ แบบ เนื่องจากนักแข่งต้องใช้ทั้งโชค ต้องใช้ทั้งความหนังเหนียวนะครับ ต้องใช้ทั้งความเฮงถูกไหมความลอดตาปาฏิหาริย์อะไรเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเลข เก้าแปดแปดเก้า หนีไม่ได้ จะได้ใช้แล้วหนังเหนียว แต่เรื่องของการแข่งขันเนี่ยมันอาศัยโชคใช่ไหมโชคที่เน้นไปทางการแข่งขันนะครับ ไม่ใช่ เจ็ดแปดแปดเจ็ด นะ แต่จริง ๆ แล้วคือ สามเก้าเก้าสาม อยากให้มีเลขเหล่านี้ไว้ แล้วพวกตระกูลเลข สาม มีไว้เยอะ ๆ ก็ดี เพราะว่ามันเกี่ยวกับความกล้าแข่งขันเนาะ เป็นความกล้าหาญ เป็นความลุย เพราะฉะนั้นมีเลข เก้าสามสามเก้า พวกนี้ก็ดีนะครับ ที่สำคัญคือบางทีถ้าเราจะผสมให้ balance ก็แล้วแต่คนเลยจะใส่เลขเสน่ห์บ้างก็ได้ หรือใส่ตระกูลพวกชุดปัญญาเลขสติเลข ห้า ผสมบ้างก็ได้ และนั่นแหละครับน่าจะเป็นเบอร์ที่ค่อนข้างกลมกล่อมสำหรับนักแข่งนะครับ และสิ่งที่ผมพูดมาครับคุณไม่จำเป็นต้องเชื่อ ผมอยากให้คุณศึกษาก่อน เพราะว่ามันไม่ได้มีบรรทัดฐานที่ชัดเจนนะ ถ้าใครครับที่อยากจะรู้ว่าเบอร์คุณมงคลหรือเปล่าครับเข้ามาเช็คได้ฟรีครับที่เว็บไซต์ decoder หนึ่งห้าเก้า ดอท คอม หรือเรามีบริการพิเศษด้วยนะครับ สามารถเข้ามาที่ decoder หนึ่งห้าเก้า ของเราได้นัดคุยกับหมอดูฟรี สิบ นาทีด้วยนะครับ